ก็คือเรื่องของ Compact Brake นะครับเขามีการร่วมยินดีกับ 1 ชานนท์กับฟอร์มที่ร้อนแรงสามารถที่จะคว้าโพเดียมสนาม 5 และ 6 รายการ B-Quik Thailand Super Series 2023 มาได้ด้วยฟอร์มอันร้อนแรงเลยครับ
อันนี้คือไอ้ที่ใช้รถกระบะแข่งกันใช่ไหมเนี่ย
ที่แข่งกันแบบว่าเป็นสนามที่บางแสนท่านผู้ชมครับ
ครับ
คุณมิลดาอัศวกุลบูรานนท์นะครับรองผู้จัดการฝ่ายพัฒนาธุรกิจและภาพลักษณ์บริษัท Compact International จำกัดผู้ผลิตและจำหน่ายผ้าเบรกคุณภาพยอดขายอันดับหนึ่งภายใต้แบรนด์ Compact Brake ให้การสนับสนุนและร่วมแสดงความยินดีกับเจ้าหนึ่งชานนท์รจนาหมายเลข 36 จากทีม Compact Brake ววลินออโรรามอเตอร์สปอร์ตที่ระเบิดฟอร์มร้อนแรงต่อเนื่องนะครับสามารถที่จะคว้าโพเดียมรองชนะเลิศอันดับ 2 อย่างสุดมันในการแข่งขัน B-Quik Thailand Super Series 2023 ทั้งในสนามที่ 5 แล้วก็สนามที่ 6 ครับกับรุ่น Thailand Super Pickup D2 รุ่นนี้เลยนะฮะ
โห
ก็แน่นอนว่า
ยังไม่เคยดูสักครั้งเลย
เป็นความมันมากนะครับเพราะว่าแข่งดูแข่งกระบะเนี่ยโดยเฉพาะสนามที่บางแสนก็จะมีช่วงโค้งที่มีความยากโค้งที่จะมีความที่ขับเคี่ยวกันในการหาเหลี่ยมหามุมแซงก็จะเป็นอีกหนึ่งการแข่งขันที่น่าสนใจแล้วก็ได้รับการสนับสนุนจาก
ค่ะ
Compact Brake ด้วยนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับ
เพราะมันต้องใช้เบรกเยอะเนอะ
ใช้เบรกเยอะแล้วโค้งมันเยอะเพราะฉะนั้นเบรกที่ดีต้องเบรก
ครับ ฮะ
Compact Brake ครับ
โอ้โหครับนี่คุณเป็นพรีเซนเตอร์เขาเหรอ
นะครับ ไม่เขาช่วยเขาไงเพราะเบรกเขาดีจริงๆนะ
เป็นได้นะ
เสียงได้นะเสียงได้ Compact Brake ขอบคุณฟลุ๊กครับ
ใช่ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะคุณฟลุ๊คค่ะ
แล้วก็ขอบคุณคุณผู้ชมด้วยที่อยู่กับเรามา2ชั่วโมงเต็มๆช่วงหน้าครับคุณนรการ
คือช่วงหน้าโอ้โหหนีไม่พ้นแน่นอนเลยยังต้องตามกันต่อนะคะกับการ
ครับ
จัดตั้งรัฐบาลด้วยแล้วก็การโหวตนายกคนที่30ด้วยเห็นบอกว่าตอนนี้มีเกมซ้อนเกมเกิดขึ้นเกมที่ว่าคืออะไรเดี๋ยวรอติดตามในเก็บตกจากเนชั่นค่ะ
ส่วนเรา3คนพบกันใหม่พรุ่งนี้วันศุกร์แล้วนะครับกับ Morning Nation สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ